นักกีฬาพร้อมแล้ว เข้าที่ ระวัง เอาเร็ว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 เจ้าเอาเร็ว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 เจ้าละเหยเจ้าละเหยไปแล้วเจ้าละเหยนำไปแล้ว
ปล่อยตัวออก
เข้าเส้นชัยหรือเปล่าเข้าเส้นชัยหรือเปล่าโอ้ เข้าเส้นชัยไปแล้ว เข้าที่นั่งลงลูกเออมือแตะที่เส้น ระวัง ยกตูดขึ้นยกตูดขึ้นยกตูดขึ้น
ปล่อยตัวมา
ลูกใครลูกมันนะลูกลูกใครลูกมั
น่ากินได้ อยู่มาแล้ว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 เออ
น โอ้
สีฟ้าฟ้า
ยกตัวขึ้นยกตัวขึ้นอ่า ไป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 
สูสีสูสีสูสีกันมากระหว่างฟ้ากับฟ้าฟ้ากับฟ้าฟ้ากับฟ้า
เอ้ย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  โอ้ ระวัง
มาแล้วมาแล้วโหแดงกับฟ้ารีบๆมาเลยแดงแดงฟ้าหรือฟ้าแดงแดงฟ้าหรือฟ้าแดงเอ้าเอ้าเอ้าเข้าไปเข้าไป
โอ้ สายตัวหนึ่งนำไปแล้วสายตัวหนึ่งสายตัวหนึ่งสายตัวหนึ่งยังไงหมดยังไหม ถึงไหมถึงไหม ถึงไหมถึงไหมถึงแล
สีฟ้าอีกแล้ว
้ ว ระวัง ละหองตะแบงนำไปแล้วละหองตะแบงดึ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 ง โอ้
สุดยอดสุดยอด
ทั่วกระจุยกระจาย เข้าที่ ยกต้นขึ้นมาลูกระวัง ไปแล้วละหองละเหยละหองละเหยละหองละเหยไปไหมไปไหมโตนปิวไหวไหวไปยังไงไปยังไงยังไงยังไงโอ้
มาแล้วค่ะ โอ้ฟ้าหรือแดงฟ้าหรือแดงฟ้าหรือแดง
ละเหยว่ายังไงละเหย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 
โอ้ฟ้าหรือส้มส้มหรือฟ้าฟ้าหรือส้มส้มหรือฟ้า
ละเหยอีกแล้วโอ้ พร้อมแล้วเข้าที่ ระวัง โอ้โหโถหนึ่งโถหนึ่งโถหนึ่ง
มาแล้วค่ะนำโด่งมาเลยนำโด่งมาเลยนำโด่งมาเลยนำโด่งไปแล้วค่ะสายโทหนึ่งอีกแล้
โอ้อีทางไว้เลย โถหนึ่งว่ายังไงโอ้
ว
เข้าที่ ระวัง ไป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 
มาแล้วค่ะสูสีสูสีกันมากเลยนะคะ
ไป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 ถึงหรือยังถึงหรือยังถึงหรือยัง
สำหรับนักกีฬาระดับชั้นปสี่
โอ้โห
ว่าอย่างไร
โทหนึ่งอีกแล้วล้มคว่ำล้มหงาย
โทหนึ่งอีกแล้วเหรอคะอุ้ย
ระวัง
มาแล้วมาแล้วงานนี้งานนี้จะมีการพลิกโผหรือเปล่า
ยังไงยังไงเหนื่อยหรือยังเหนื่อยหรือยัง
โอ้ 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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอ้
เหนื่อยหรือยังโอ
โอ้ระเหย
ระวัง สายตัวหนึ่งสั่งสู้มาก นักกีฬาเข้าที่ระวัง ไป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 
มาแล้ว มาแล้วโอ้งานนี้ต้องยอมให้เขาค่ะงานนี้ต้องยอมให้เขาค่ะ
ตัดไว้ตัดไว้อย่าเพิ่งหยุดทะลุไปเลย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  ให้เอ่ย ลูกที่หนึ่ง
จากไหน
ระวัง
มาแล้วงานนี้โอ้โหเสื้อแดงนำริ้วๆเลยตามมาติดด้วยฟ้าสีฟ้า
ตะแนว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 
อ่าฟ้าคนระเหยกับฟ้าสายโทหนึ่ง
ไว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 ยังไงยังไงโอ้
ไปแลว
ระวัง
งานนี้เดิมพันด้วยชีวิตค่ะมาแล้วมาแล้วระหว่างฟ้าแดง
โถหนึ่
ฟ้าแดงฟ้าแดงเหลืองฟ้าแดงเหลืองฟ้าแดงเหลือง
งยืนไว้โถหนึ่ง
แม่มีการหันมามองเพื่อนอีก
ระวัง
ปล่อยตัวมาแล้ว ว่าแต่ว่าแต่แดงหรือฟ้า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 
ยังไงยังไง โถหนึ่งไหม
แดงหรือฟ้า แดงใช่ไปแล้
โอ้
ว ไป
พอมิดพอมิดจะรีบไปไหนพอมิดอะไรนี่อะไรนี่ คุยคุยไปแล้วโอ้ยโอ้ยพอละหายพอละหายพอละหายโอ้ยทงกี่ไหน โอ้โห
ธงใหญ่ไปหนัก
ธงระเหยปีหน้าจะตัดธงใหม่